เอกสารนี้สำคัญนะครับ ท่านประธานอสม สมาชิกอสมถ้าทราบแล้วบอกต่อให้เพื่อนๆอสมได้ทราบด้วยนะครับ การประชุมคณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสม ครั้งที่ 9/2565 ซึ่งประชุมเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นะครับ ในเอกสารฉบับนี้นะครับ มีข้อมูลสำคัญเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องการบริหารเงินสงเคราะห์ของสมาคมฌกสอสมนะครับ พี่น้องทราบไหมครับว่า คณะกรรมการบริหารเงิน ผ่านมาแล้วเกือบ 5,000 ล้านบาทแล้วนะครับ รายละเอียดน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันนะครับว่า ในแต่ละเดือนในแต่ละรอบและตั้งแต่เริ่มก่อตั้งฌกส.เป็นต้นมานะครับ มีรายรับรายจ่าย นะครับ แล้วก็ยังคง มีรายการค้างอีกยังไงเท่าไหร่นะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องสรุปยอดเงินสงเคราะห์นะครับ ตั้งแต่ปี 63 64 นะครับ แล้วก็ 65 เรื่อยมาเลยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือแผนการหักเงินสมาชิกเดือนกรกฎาคมนะครับ หักวันที่ 12 นะครับ หลายๆรายการเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ ดูได้เลย และก็มาดูเรื่องความก้าวหน้า มาดูเรื่องสถานภาพสมาชิกฌกสอสมนะครับ ตอนนี้มีสมาชิกกี่คนแล้วนะครับ สมาชิกตอนนี้ 888,728 คนนะครับ เดือนนี้หักกี่บาทนะครับ หัก 298 บาท เพราะว่ามีสมาชิก ของเราเสียชีวิต 596 คนนะครับ และมาดูรายละเอียดนะครับ ผลการสมัครสมาชิกของแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่เป็นภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน และก็ภาคใต้นะครับ เป็นเอกสาร 15 หน้า น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ หมอชาติได้วางลิงก์ เอกสารฉบับนี้ เอาไว้ใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลด เอาไปดูเอาไปศึกษารายละเอียดได้เลยนะครับ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ